ไม่มีขาใส่ผ้าอนามัยยังไงนะคะ และก่อนอื่นไม่ดราม่านะว่าทำไมถึงกล้าทำรู้ไหมว่าฉันเนี่ยกว่าจะไปหาวิธีคิดว่าจะทำยังไงพวกเธอเห็นภาพได้นี่นานมากเลยนะ ฉันก็จะมาใส่ผ้าอนามัยให้เธอดูค่ะผ้าอนามัยก็เป็นผ้าอนามัยทั่วไปนะคะไม่ใช่พิเศษพิส่งมาจากเทือกเขาเอเวอเรสต์แต่อย่างใดเนี่ยค่ะ ก็ใส่ไปแบบนี้แบบนี้ฉันจะสูบแล้วนะคะ สูบไปขาข้างนึงยกก้นขึ้นเรียบร้อยเป็นไงคะเร็วมากแบบสบายนะคะ บินได้อะไรได้ พอถอดก็เหมือนเดิมค่ะ อย่างนี้เลย ง่ายง่ายกว่าพวกเธอที่มีขาอีกบอกก่อนเลย ใส่ตุ่นให้ทีนึงหมั่นไส้ <laughs> ไปค่ะ ถัดมานะคะ เจออีกคำถามหนึ่งพี่ฟ้าใส่แต่กางเกงขาสั้นเหรอจ๊ะ แน่นอนค่ะสาวเธอดูสิฉันมีแต่กางเกงขาสั้นนะแบบอย่างนี้เลย ก็ถามอีกว่าพี่ฟ้าใส่ขายาวได้ไหมก็ใส่ได้เดี๋ยวฉันเอาของคุณยายฉันมาให้ดูนะจ๊ะอ่ะฉันก็ใส่เหมือนเดิมสวมปั๊บ ก็ใส่ได้ละแกแต่แบบมันยาวไงแล้วฉันต้องยังไงก่อน ฉันต้องแบบเดินยังไงโอ้โหกว่าจะเดินได้นี่ฉันแบบสะดุดค่ะสะดุดหัวฟาดพื้นตายค่ะสาวคือตายถอดดีกว่ามันไม่เหมาะกับฉันจริงๆนะอีขายาวเนี่ยเอาล่ะเอ็นดูอีแม่ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ